ผสมผสานเทคนิคการเทรดยอดนิยมที่มือใหม่ได้ลองเอาไปใช้แล้วสามารถทำกำไรได้จริงๆ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนทุกท่านเข้าสู่ช่องของเทรดอย่างเซียนนะครับกลับมาพบผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะมาสเตอร์จีครับคนที่จะมาพาเพื่อนเนี่ยเข้ามาอยู่ในวงการเทรด Binary Option ได้อย่างมีความสุขครับเพราะว่าผมเนี่ยจะเอาความรู้และข่าวสารดีๆเกี่ยวกับ Binary Option มาฝากเพื่อนๆให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเอาไปฝึกฝนและทำกำไรตามเทคนิคของผมและแนวคิดที่ผมแชร์ให้ได้แบบง่ายๆครับก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกๆช่องทางเทรดอย่างเซียนไปด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok IG นะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ติดตามข่าวสารกันได้อย่างทั่วถึง แล้วก็ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆเกี่ยวกับผมนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าการลงทุนมีความเสี่ยงครับผู้ลงทุนทุกท่านควรศึกษาข้อมูลดีๆก่อนที่จะเริ่มต้นลงทุนด้วยนะครับแล้วก็ใครนะครับที่ยังไม่มีบัญชีเทรดของ 8xtrade นะครับผมได้ทิ้งลิงก์สมัครเอาไว้แล้วที่ใต้คลิปนี้เพื่อนๆสามารถกดสมัครใช้งานได้ฟรีนะครับโดยจะมีเงิน demo ให้เพื่อนเล่น 10,000 เหรียญนะครับสามารถเติมได้เรื่อยๆและที่สำคัญเลยเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากเรียนรู้เทคนิคการเทรดเพิ่มเติมผมจะขึ้น QR code กลุ่มของผมนะฮะที่เราเนี่ยเทรดทำกำไรกันโดยจะมีโค้ชสอนฟรีอยู่ต่างๆ มากมายนะครับก็เข้ามาเรียนรู้เข้ามาศึกษากันก่อนได้นะครับว่ามันใช่กับตัวคุณหรือเปล่าถ้าแอดมินถามว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหน ก็บอกเขาไปว่า Master G หรือว่า MG ก็ได้นะครับโอเค อย่างแรกนะครับ indicator ตัวนี้เนี่ยเป็น indicator ที่ใช้ได้ดีในจุดกลับตัวนะครับและที่สำคัญมันสามารถบอกเราได้ด้วยนะครับว่าในเทรนด์นั้นของกราฟณจุดนั้นเนี่ยมันเป็นเทรนด์ไหลหรือเปล่านะครับโดยที่เดี๋ยวเราไปที่มุมซ้ายล่างนะครับกดตัวชี้วัดนะครับไปที่เครื่องมือยอดนิยมนะครับเลื่อนลงมาที่คำว่า Bollinger Band ตัวนี้นะครับช่วงเวลาเนี่ยผมจะใช้เป็น 25 ครับซึ่งจะเป็นค่าเดียวกันกับเส้น EMA 25 นะครับส่วนการเบี่ยงเบนครับผมจะใช้เป็นเลข 3 นะครับซึ่งจะเป็นค่าเดียวกันกับ Stochastic 933 นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าตรงนี้จะเป็นยังไงโดยที่เส้นด้านบนเนี่ยผมใช้เป็นสีขาวครับด้านล่างใช้เป็นสีขาวเส้นกลางเนี่ยเราปรับสีหนีไปเลยนะครับกดเลือกใช้ได้เลยนะครับเราก็จะได้หน้าจอกราฟแบบนี้นะครับไปที่เครื่องมือตัวชี้วัดนะครับไปที่เส้นค่าเฉลี่ยครับไป Moving Average นะครับเส้นประเภทเนี่ยเราใช้เป็น EMA ช่วงเวลาครับเป็น 25 ตามที่ผมบอกเพื่อนเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะครับผมใช้เป็นสีเขียวความหนาก็เพิ่มให้มันเล็กน้อยหลังจากนั้นกดเลือกใช้ได้เลยครับเราก็จะได้เส้น EMA 25 ครับโผล่ขึ้นมาหน้าจอกราฟแบบนี้ครับและ indicator ตัวสุดท้ายนะครับไปที่ตัวชี้วัดครับไปที่หมวดหมู่ยอดนิยมและเลื่อนลงมาล่างสุดครับกดไปที่คำว่า Stochastic Oscillator ตัวนี้นะครับเราเปลี่ยนค่า K ครับให้เป็นเลข 9 ครับแล้วก็ตรงด้านล่างนี้ก็เป็น 33 นะครับก็เป็น K 933 นั่นเองนะครับส่วนสีตรงนี้เนี่ยผมก็ใช้เป็นสีเหลืองกับสีขาวนะมันก็จะได้เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับตรงนี้กดเลือกใช้ได้เลยนะครับเราก็จะได้เจ้าตัว Stochastic Bollinger Band นะครับเส้นตรงกลางเป็น EMA 25 นั่นเองนะครับ โดยวิธีการเทรดของผมเนี่ยง่ายมากๆเลยนะครับ เราจะรอให้มีแท่งเทียนได้มีการวิ่งทะลุ Bollinger Band นะครับวิ่งทะลุออกไปเลยนะ แล้วก็มีแท่งเทียนอีกแท่งหนึ่งกลับลงมาปิดในแนว Bollinger Band นะครับแบบนี้นะ หลังจากนั้นเราก็จะมาดูว่า Stochastic เนี่ยมีการตัดกันหรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้ามันมีการตัดการแท่งต่อไปเราจะ follow sell ลงมา 1 แท่งแบบนี้นั่นเอง เช่นเดียวกันกับในการเปิด order buy นะครับเราก็จะรอให้มีแท่งเทียนนะ ได้มีการวิ่งทะลุลงมาแบบนี้นะครับพร้อมกับมีแท่งเทียนวิ่งเข้าไปปิดในเส้น Bollinger Band แบบนี้นะครับหลังจากนั้นครับเราจะรอ Stochastic มีการตัดกันแล้วก็เปิด order follow buy กันขึ้นไปนะครับตรงนี้ก็จะสามารถทำกำไรกันได้นั่นเองนะครับโดยมันจะมีความแม่นยำเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับหากแท่งเทียนในการกลับตัวเนี่ยแท่งที่มัน reverse กลับขึ้นไปเนี่ยเป็นแท่งตะเกียบคู่นะครับหรือเป็นแท่งกลืนกินไปเลยนะครับเราก็จะมีโอกาสทำกำไรได้ดีนั่นเองนะครับโดยตรงนี้เนี่ยเราสามารถเล่นแบบทบเงินได้ 3 ไม้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นตรงตามสูตรปกติเลยนะครับแต่ผมจะบอกเพื่อนๆไว้อย่างนี้ครับคือคุณเนี่ยจะต้องรอกราฟค่อนข้างนานนิดนึงนะถ้าเราดูจากผลลัพธ์เนี่ยมันก็ค่อนข้างแม่นยำด้วยเช่นเดียวกันนะครับถ้ารอเงื่อนไขครบนะ ผมบอกเลยว่าอย่างต่ำๆเนี่ยถ้าเล่นทบ3ไม้มีกำไรให้เห็นแน่นอนนะครับ win rate อยู่ประมาณสัก 70%กว่าๆได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูออเดอร์จริงกันดีกว่าครับซึ่งถ้าเพื่อนๆเนี่ยยังไม่เข้าใจเนี่ยดูภาพออเดอร์จริงก็คงจะเข้าใจมันมากกว่านี้นั่นเองนะครับในวันนี้ผมมีทุนเริ่มต้นที่ 20,000 กว่าบาทฮะแล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่าวันนี้ผมจะปิดงานไปได้ที่กี่บาทกันมาเดี๋ยวเรามาดูในออเดอร์แรกตรงนี้นะครับผมก็จะใส่ที่ 2,000 บาทนะฮะก็ sell ไปก่อนเลยนะครับตรงนี้เนี่ยอุ้ย ย้ำได้นะ โอเค ตรงนี้ก็ตามที่ผมบอกเลยนะครับผมว่ามันมีแท่งเทียนนะครับผมได้มีการทะลุเส้น Bollinger Band มาเป็นที่เรียบร้อยครับพร้อมกับแท่งถัดมาที่มีการลงมาปิดใต้เส้น Bollinger Band ไปที่เรียบร้อยครับแบบนี้เราก็เปิด Order Sell ครับเพื่อคาดหวังให้ราคาเนี่ยมันไหลกลับลงมาด้านล่างนะครับโดยแบบนี้เนี่ยเราเล่นทบเงินได้ 3 ไม้นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นออเดอร์ที่1นะครับที่ผม follow มาในแท่งแรกเลยนะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับว่าตรงนี้เนี่ยจะชนะหรือเปล่าโอ้โห ใส่หนักด้วยนะครับ ตอนแรกราคาไม่ดีเอาไม่เป็นไรครับ เปิดดิวใหม่รอมาครับ เมื่อกี้ 6,000 นะครับอุ้ยออเดอร์นี้ต้อง all in ครับ ผมคิดว่าน่าจะสวยๆเลยนะ โอเค แพ้หน่อยไม่เป็นไรครับ แต่ผมคิดว่าออเดอร์นี้น่าจะเอาอยู่ครับในไม้ที่ 2 นะ จริงๆเนี่ยที่กล้า all in มานะครับ เนื่องจากว่าตรงโซนนี้ครับมีโซนเส้น grid ด้วยนะครับ ซึ่งโซนเส้น grid ตรงนี้เนี่ยก็บ่งบอกได้ชัดเจนครับว่าเป็นโซนที่รวมแรงซื้อแรงขายนะครับในการกลับตัวตรงนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะกลับตัวในโซนนี้ด้วย เช่นเดียวกันนี่ไงเรียบร้อยครับแบบนี้น่าจะสวยๆนะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับว่าออเดอร์แรกของเราเนี่ยจะสามารถทำกำไรได้หรือเปล่า โอ้โห และเรียบร้อยครับออเดอร์นี้บวกมาก่อนที่ 12,854 บาทครับ ก็ถือว่าเป็นออเดอร์แรกที่เปิดมาแบบสวยๆเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมเนี่ยได้ all in ในออเดอร์แรกที่เราเล่นเลยนะครับ แต่ต้องบอกก่อนหน้านั้นนะว่าผมเนี่ยรอกราฟมาสักระยะใหญ่ ๆ แล้วครับ กราฟเนี่ยกว่ามันจะวิ่งเข้าตามสูตรเนี่ยมันใช้เวลานานมากๆนะ และถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีข้อสงสัยตรงไหนก็ลองคอมเมนต์มาถามผมได้เลยเลยครับอ่ะเดี๋ยวเราไปหาออเดอร์กันครับ ข่าวดีนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่เคยเทรดในโบรกไหนผมไม่รู้แหละ แต่คุณนะครับโดนลดเปอร์เซ็นต์เนี่ยหรือใครนะครับที่เป็นมือใหม่อยากจะเริ่มต้นเทรดด้วยความมั่นใจกับแพลตฟอร์มที่ทันสมัยและปลอดภัยที่สุด พร้อมเรียนรู้กับผู้เชี่ยวชาญ เพื่อมุ่งหน้าสู่การลงทุนที่สามารถสร้างกำไรได้อย่างมั่นใจ มาสเตอร์จีมีข่าวดีมาบอกหากเพื่อนๆสมัครบัญชีเทรดผ่านลิงก์ของผมนะครับและเข้าไปอยู่ในห้องเทคนิคลับจะมีแอดมินคอยดูแลให้ใครนะครับที่อยากได้สิทธิพิเศษดีๆแบบนี้เนี่ยก็สามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย บอกแอดมินว่าอยากเข้าห้องเทคนิคลับของ MG แล้วเขาเนี่ยก็จะพาเพื่อนเข้าไปอยู่ในห้องของผมนะครับแล้วเจอกันครับ โอเคครับตรงนี้ผม sell ก่อนเลยครับเอาละครับตรงนี้ทุกคนก็จะเห็นได้ว่าแท่งเทียนนะครับผมได้มีการทะลุเส้น Bollinger Band ตามที่ผมบอกนะครับพร้อมกับมีแท่งสีแดงแท่งนี้ครับลงมาปิดใต้เส้น Bollinger Band ครับซึ่งจริงๆในโซนนี้เนี่ยผมจะเปิดออเดอร์ไปก่อนเลยตั้งแต่แท่งนี้ก็ได้นะแต่เผอิญว่าผมเนี่ยเพิ่งเลื่อนกราฟมาเจอนะครับและถือว่าโชคดีมากๆเลยที่ผมเห็นว่ามันเริ่มเริ่มเขียวในแท่งนี้นะครับไม้นี้เนี่ยเป็นไม้ที่ 1 2 และออเดอร์นี้เป็นออเดอร์ไม้ 3 พอดีนั่นเองนะครับถ้าออเดอร์นี้ชนะก็ชนะไปเลยครับถ้าแพ้เนี่ยเราก็ไม่ต้องตามเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่าเทคนิคนี้เนี่ยจะเอาอยู่หรือเปล่าครับสำหรับกราฟในเซตนี้นะซึ่งผมก็รอกราฟมาอีกสักระยะใหญ่เลยนะตรงนี้ โอเค ก็เรียบร้อยครับ บวกมาอยู่ที่ 1,775 บาทครับ ก็ถือว่าเทคนิคนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้ดีครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว Stochastic นะครับ หรือจะเป็น Bollinger Band ตรงนี้ก็ทำงานได้ดีครับ โดยเฉพาะเจ้าตัว EMA 25 ครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าผมเปิดมาเนี่ย เปิดมาทำไมแบบไม่ได้ใช้นะครับ เรายังคงสามารถพอดูได้ว่ากราฟเนี่ยอยู่ในช่วงโซนเทรนขาขึ้นหรือขาลงนะ สมมติว่าโซนเทรนขาขึ้นเนี่ย มันก็จะวิ่งมาประมาณแตะเส้น EMA 25 แล้วก็วิ่งขึ้นต่ออะไรประมาณนี้นะครับ แบบนี้ก็จะเห็นเลยว่ามันเป็นเทรนไหลในฝั่งขาขึ้นนะครับ แล้วเราก็สามารถรอกราฟกันต่อไปได้นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเราเห็นว่าราคาของกราฟเนี่ยมันได้มาอยู่ใต้เส้น EMA 25 นะครับ เราก็สามารถพอคาดการณ์ได้ครับว่าถ้ามันอยู่ในช่วงเทรนขาลงครับ มันไปแตะแถวๆเส้น EMA 25 มันก็จะวิ่งลงต่อนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดรอบไหนรอบหนึ่งนะครับ มันได้มีการทะลุไปนะครับ เราก็พอสังเกตได้อีกเหมือนกันครับ ว่ากราฟเนี่ยอยู่ในช่วงโซน sideway นั่นเองนะครับ แปลว่าตรงนี้ครับเส้น EMA 25 เนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นตัวหนึ่งเลยนะครับที่มีความแม่นยำนะครับ แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ค่อนข้างดีเลยนั่นเอง นะครับอ่ะในรอบนี้ครับผมทำกำไรรวมไปทั้งหมดอยู่ที่ประมาณสัก 8,629 บาทนะครับก็จัดว่าเพียงพอแล้วนะครับในการเทรด 1 วันนะฮะเวลาที่เราจะเทรดนะครับผมไม่อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ย overtrade มากจนเกินไปนะครับหรือไม่อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยตั้ง TP ที่มากจนเกินไปนะก็ขอคนละ1ไลค์ครับเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะฮะแล้วก็ใครที่ยังไม่อยู่ในกลุ่ม Easy Trade ครับฝากสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับอยากจะเข้าเทรดสดพร้อมๆกันเนี่ยคุณก็สามารถ add ไลน์เข้ามาได้เลยที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้แล้วนะครับจะมีแอดมินคอยตอบ แล้วถ้าเกิดแอดมินถามว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหนให้เพื่อนๆพิมพ์ไปว่า MG หรือ Master G ก็ได้ ใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะฮะลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะครับอย่าลืมว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนทุกท่านควรศึกษาข้อมูลก่อนที่จะเริ่มลงทุนด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกๆช่องทางเทรดอย่างเซียนเอาไว้ด้วย ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok หรือว่า Instagram นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมห้ามพลาดเลยทีเดียวกับเทคนิคของเทรดอย่างเซียนนะครับเฮงๆกันทุกคนครับ เจอกัน บ๊ายบาย